หัวใจที่จะเปิดเมืองจะเปิดพื้นที่เราจะอยู่กับโควิดไปจนกว่าวัคซีนจะครอบคลุมก็น่าจะอีกครึ่งปีทุกอย่างก็น่าจะคลี่คลายแปลว่าโควิดยังอยู่กับเราแต่เราติดเชื้อเหมือนเป็นหวัดถ้าจะเปิดเมืองนะเราจะทำยังไง ผมประธานชมรมแพทย์ชนบทนะครับนายแพทย์สุภัทร ฮาสุวรรณกิจครับ โดยภาพรวมโควิดเป็นไปทางที่ดีที่ว่าดีก็เพราะว่าผู้ป่วยที่ต้องการเตียง ICU แล้วก็ที่ใส่ท่อช่วยหายใจที่อาการหนักเนี่ยลดลงชัดเจนอันนี้เป็นสัญญาณที่ดีมากสำหรับทางการแพทย์นะครับแม้ว่าอัตราการติดเชื้อเนี่ยจะลดลงไม่มากก็ตามเราต้องมีทัศนคติต่อโควิดที่เปลี่ยนไปนะอดีตเป้าหมายก็คือการกดตัวเลขให้เป็นศูนย์ตอนนี้เป้าหมายการระบาดในหลักหมื่นแบบนี้ก็จะเหมือนกันทั่วโลกก็คือเป้าหมายเราจะไม่ใช่การกดตัวเลขให้เป็นศูนย์หรือกดตัวเลขต่ำๆแล้วแต่เป้าหมายคือจะอยู่ร่วมกับโควิดยังไงหัวใจก็จะเป็นเรื่องของป้องกันการป่วยหนักป้องกันการเสียชีวิตให้ได้แล้วก็ลดการระบาดให้อยู่ในระดับที่ไม่มีผู้ป่วยมากจนเกินศักยภาพของโรงพยาบาลที่จะรับผู้ป่วยได้
อืม
ปัญหามันไม่อยู่ที่นักท่องเที่ยวนะคือเราเนี่ยเป็นประเทศสีแดงเราระบาดหนักกว่าประเทศในยุโรปซะแล้วในตอนนี้การเปิดเมืองเนี่ยหมายถึงการทำให้ผู้คนกลับมาใช้ชีวิตใกล้เคียงปกติแต่อยู่ภายใต้วิถี New Normal ซึ่งอันนี้เป็นหัวใจไม่ได้แปลว่าการเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวเช่นการเปิดโรงเรียนเนี่ยเป็นการเปิดเมืองการเปิดให้ห้างสรรพสินค้าให้ฟิตเนสให้สวนสาธารณะลานกีฬาต่างๆกลับมามีชีวิตเหมือนเดิมได้อย่างนี้คือการเปิดเมืองดังนั้นหัวใจพวกนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องค่อยๆเป็นนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่ควรต้องทำผมก็ได้คุยกับผู้คนเยอะมากนะครับเขาก็บอกไม่ติดโควิดก็อดตายแล้วเพราะมาตรการของคุณหมอนี่แหละที่เที่ยวเข้มงวดเข้มงวดนี่แหละผลกระทบมากมายเช่นนักเรียนไม่ได้ไปโรงเรียนผู้ป่วยที่รอคิวรักษาก็ไม่ได้เข้าโรงพยาบาลทันตกรรมก็ไม่เปิดสักทีอย่างเงี้ยเป็นต้นการผ่าตัดก็ชะลอไปที่สำคัญที่สุดก็เรื่องเศรษฐกิจดังนั้นการกลับมาค่อยๆเปิดเมืองเนี่ยมีความสำคัญผมรู้สึกได้นะว่าผู้คนคาดหวังเราจะควบคุมโรคยังไงอันนี้เป็นโจทย์สำคัญด้วยเช่นอาจจะเลิกเปิดเมืองในพื้นที่ที่มีการระบาดต่ำผู้คนมีความเข้าใจต่อการใช้ชีวิตแบบใหม่เรื่องนี้ต้องทำความเข้าใจอย่างมากนะครับว่าเราต้องใส่หน้ากากอนามัยโดยเคร่งครัดนะขยันล้างมือเว้นระยะห่าง3อย่างนี้แหละที่เป็นหัวใจอย่างที่สุดเลยและจะทำให้การเปิดเมืองนี่มีการระบาดในอัตราที่ไม่สูง
ผม อืม ครับผม
มาตรการรับคนนอกเนี่ยมันไม่ยากนะเพราะปัจจุบันการรับคนนอกถ้าดูบทเรียนภูเก็ตเนี่ยเขาก็รับอย่างมีเงื่อนไขต้องฉีดวัคซีนมาครบต้องสวอปวันนี้อีก7วันอีก14วันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็เป็นมาตรการที่เข้มงวดถ้าใช้มาตรการเข้มงวดเช่นนี้กับชาวต่างประเทศก็ไม่น่ากลัวนะครับ ถ้าจะเปิดเมืองนะเราจะทำยังไงผมเห็นโมเดลที่สำคัญอันหนึ่งคือหาดใหญ่เป็นการเปิดเมืองที่เริ่มจากนักธุรกิจในหาดใหญ่คุยกันภาคประชาสังคมในหาดใหญ่คุยกันว่าจะเปิดเมืองยังไงลักษณะเนี้ยมี มีทั่วไปนั้นหลักคิดก็คือรัฐบาลต้องส่งเสริมผู้คนในแต่ละเมืองนั้นเขาคุยกันว่าเขาจะเปิดเมืองยังไงแล้วเขาจะระดมทรัพยากรระดมความร่วมมือระดมวิธีคิดซึ่งมีความหลากหลายในแต่ละเมืองออกมาแล้วก็กำหนดมาตรการเชิงขอร้องไม่ใช่เชิงบังคับเชิงความร่วมมือออกมาแล้วก็ค่อยๆเปิดเพราะเขาก็ไม่อยากให้เปิดแล้วระบาดจนต้องปิดอีกครั้งก็คือมันไม่ใช่การประกาศจากกรุงเทพครับว่าให้เมืองนั้นเปิดได้เมืองนี้เปิดได้ซึ่งเมืองเขาจะพร้อมหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่เป็นเรื่องของคนข้างล่างคุยกันจนพร้อมแล้วก็บอกกับผู้ว่าว่าเราพร้อมแล้วนะเชิญผู้ว่าเชิญรัฐบาลมาฟังถ้าฟังแล้วโอเคพร้อมก็เปิดแล้วก็ช่วยกันจัดการเพราะไม่ใช่เปิดแล้วแปลว่าทุกอย่างมันจะจบเปิดแล้วก็เป็นการนับหนึ่งของการเริ่มต้นจัดการปัญหาแล้วก็ค่อยๆแก้กันไปจัดการกันไปน่าจะดีกว่าการที่ประกาศจากกรุงเทพมา ผมก็เชื่อในสิ่งที่จะเกิดขึ้นเนื่องจากพลังของชุมชนนะพลังของผู้คนในเมืองนั้นๆนั้นถ้าผู้คนในเมืองนั้นรวมตัวกันแล้วก็ทำเรื่องเปิดเมืองก็มีโอกาสที่จะสำเร็จสูงมีปัญหาน้อยถ้ามีปัญหาเขาก็จะช่วยกันมารุมมาตุ้มแก้ปัญหานั้นหลายๆอย่างนี่เป็นพลังของชุมชนพลังของเอกชนที่เข้ามาทำหน้าที่นี้ผมว่านี่เป็นความหวังและเป็นสิ่งที่ควรจะเป็นด้วยมากกว่าการกำหนดทุกอย่างมาจากกรุงเทพมาจากส่วนกลางผมอยากจะให้การกำหนดโมเดลเนี่ยเกิดขึ้นมาจากท้องถิ่นเกิดขึ้นมาจากพื้นที่เกิดขึ้นมาจากพลเมืองเป็น active citizen ของเมืองนั้นๆเป็นคนกำหนดมาตรการขึ้นมาแล้วก็ทำโดยที่ภาครัฐเป็นเพียงผู้สนับสนุนเพราะเขาจะเข้าใจบริบทของท้องถิ่นเขาเองเข้าใจว่าใครมีศักยภาพมีพลังอยู่ตรงไหนเขาได้เอาพลังตรงนั้นมาใช้บางคนมีทุนการเงินบางคนมีทุนความรู้บางคนเขาก็มีเรื่องของฐานเครือข่ายที่จะมาช่วยกันสิ่งเหล่านี้มันเป็นพลังร่วมในอนาคตที่จะทำเรื่องเปิดเมืองกันยาวๆเพราะเปิดเมืองมันไม่ใช่เรื่องของวันเปิดเมืองวันเดียวแต่มันเป็นเรื่องของการดูแลหลังเปิดเมืองไปอีก3 เดือน 6 เดือนเพื่อยุติการระบาดครับ